สวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่1นะครับขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ สภาพอากาศบ้านผมก็ มีฝนนะครับ แล้วก็ ฝนได้หยุดไปแล้วนะครับ ประมาณ2 วัน วันนี้ก็วันที่1ครับ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเพื่อนๆครับ นำเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้กลางบ้านครับผมนี่ว่าปลูกไว้กลางบ้านเลยครับ ปลูกไว้กลางบ้านเลยนะครับ นี่เลี้ยงวัวชนกันครับ วัวชนนะครับ นี่ลูกขอนแก่นครับตัวนู้พ่อพันธุ์วัวชนครับ ครับวันนี้มีเวลานะครับระว่างจาก สังสรรค์กินเลี้ยงก็เห็นทุเรียนที่บ้านมันกระแหนงไม่ได้แต่งนะครับ ก็ทำการตัดแต่งนะครับกระแหนงตอนนี้เคยตัดยอดไปแล้วครับเพื่อนๆพอตัดยอดเสร็จในช่วงนั้นนะครับเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นระบาดนะครับกินเหลือแต่ก้านธูปเลยครับเพื่อนด้านบนนะครับ เพราะว่าเครื่องฉีดยาไม่ถึงนะครับด้านล่างนี่มันยังฉีดถึงอยู่ นะครับ วันนี้ก็ มีเวลานะครับ ก็แต่งกระแหนงนะครับ นะครับนี่คือลักษณะของใบมัน แตกยอดนะครับ ทำตาเป็นดาบอ้างดาบพอดีนะครับกระแหนงใน ตรงนี้ผมก็จะไม่ตัดนะครับกิ่งนี้นะครับ แต่บางกิ่งนี่มันไม่ได้แตกยอดนะครับด้านบนมันไม่ได้แตกยอดผมก็เลยตัดแต่งกระแหนงนะครับ ก็เนี่ยครับใช้เป็นมีดนะครับใช้เป็นมีดนี่เลยครับ เป็นมีดตรากลางข้าวครับเกี่ยวแล้วก็ตกนะครับ ผมใช้ไดขึ้นนะครับ ใช้เป็นไดแล้วก็เนี่ยครับใช้ไม้นะครับ แต่งนะครับ ตอนนี้ปลูกไว้กลางบ้านครับอายุ4 ปีนะครับปลูกเลยตอนฟุตบอลโลกรอบก่อนครับนี่ฟุตบอลโลกรอบใหม่มาแล้วนะครับ4 ปีนะครับ ปีที่แล้วก็เป็นลูกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ปีที่แล้วนี่ผมลองผิดลองถูกครับทำทุเรียนมือใหม่ นะครับ ก็ ลองผิดลองถูกครับ ก็ได้ไว้สองลูกไว้ในสองลูกนะครับ ลูกหนึ่ง6 โลนะครับกับ5 โลนะครับใหญ่มากครับแต่นั่นเลยครับทุเรียนปีแรกเปลือกหนานะครับ ครับนี่ครับ เห็นเลยครับเพื่อนๆครับเห็นตามตาเลยครับเห็นเลยไหมครับ หนองนอนนะครับกำลังกัดกินใบอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ นี่ตรงนี้ผมเพิ่งฉีดยาไปแรกเมื่อ วันที่30นะครับ แต่ว่าพอฉีดยาเสร็จก็ไม่เกิน2 ชั่วโมงฝนตกนะครับเพื่อนๆดูครับ ว่าหนองนอนมาเยือนเลยครับ นะครับเอ็นแล้วเมื่อเอ็นแล้วเราต้องจัดการเลยครับ หนอนประเภทนี้มันเป็นหนอนที่กินนะครับ กินใบนะครับ ผมเพิ่งฉีดไปนะครับ แต่นี่เลยเห็นเลยครับเป็นหนอนที่กินใบนะครับ เดี๋ยวก็อนุญาตถ่ายรูปไปจักแชะนะครับเอาไว้ให้ ร้านขายยาดูนะครับ เป็นหนอนกินใบนะครับ นี่ครับเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ นี่ก็คือกระแหนงที่ผมเพิ่งตัดไปนะครับ กระแหนงที่ผมเพิ่งตัดไปนะครับ หนองนอนนะครับหนองนอน ปลูกไทยกันเองเด็ดนะครับวันนี้ก็นี่ครับ น่าจะได้ฉีดยาหลานะครับต่อเจ้า กันกันนอนนะครับ นี่ครับกระแนงที่ผมตัดเด็ดนะครับ นี่คือกระแนงกับกิ่งบางต้นนะครับที่ผมตัดแต่งเด็ดนะครับผมก็ไว้รอบๆโคนนี่ครับเพื่อที่จะให้เขาเป็นปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตร อีบที่8 อีบที่อีบที่นะครับ เพื่อว่าตรงการที่ให้เขาได้ต้นไม้แล้วก็ เพื่อเป็นดอกนะครับ เพื่อนว่าด้วยไหมครับหรือว่ามันเพื่อนไหมครับที่จมได้นะครับตอนนี้ตัดโยนแล้วกันครับถ้าไม่ตัดนี้ผมว่าเกิน10 เมตรแล้วครับ นะครับนี่ก็คือ ลักษณะของกิ่งที่ผมแต่งไว้นะครับ ก็ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กิ่งก็วายไม่เยอะนะครับ แต่เกละกิ่งนี้สามารถแขวนลูกได้เลยนะครับ ก็จะมีกิ่งโตนอยู่หนึ่งกิ่งนะครับนี่ครับกิ่งนี้ ลองไปดูครับดูที่ปลายมีดนี่ครับนี่คือกิ่งโตน ผมว่ากาวว่าจะเอาออกนะครับเพราะมันโตนกับกิ่งเบิ้ลนะครับแต่ว่า ก็วายโคนครับเพื่อที่ว่าลูกมันไม่จนกัน แต่ว่าเลยลักษณะเลยมันโตนกันเลยครับนานๆกันเลย นะครับน่าจะได้เอาออกนะครับ ไม่มีอะไรมาครับเพื่อนๆวันนี้ครับ เพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ข้างบ้านครับ ตัดกระเน่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับเย็นเลยครับวันนี้กำเลย ก็ไม่มีอะไรมาครับ ครับ โกนกาเตียนนี้ครับ ครับอันนี้กระเน่งบางกระเน่งยังไม่ได้ออกนะครับ นะครับ นี่ครับผม เห็นนอนกำลังกินใบอยู่เลยครับเด็กเดียว <laughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ